เป็นภาสนะขอเ,ขเป็นเว้นกลับจะไหนปะ<อ> <laughs> <laughs> ว้า,าไปพี่ต้องฟาดขนางหนังยนน้ว้ลุนมาสึารอันนี้ัมม่งใหม่ด้ว,ล,วล่ะัง <c oughs> ครับ,รบาาลาบอนนะสาวตึงอันนี้เหรอนิดหน่อยร <c oughs> ิงค <c oughs> <c oughs> เกบกระโป๋าใส่อีละ่ะ ลอยเน่ปะ,ะปาบอกอะไรท่งเล็กเอ้อจะเบาดีจะลบมันมาห้างดิเนาะมันเลยแบบ,บลแลลกลับเลยเนอะบ๊ายบายแรกผลิตเลยเด้อกันววาน สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อเนาะมื้อนวานเราเสื้อผ้าเฮาไปไซเกาะเฮาสิพาไปทัวร์หมู่บ้านเนาะหมู่บ้านที่ซอร้อยอยู่หรือว่าหมู่บ้านอมมาลาบ้านเนียังอะไรนี่บ้านน,งงน,า,น,หนาหัวค่ำบ้านนาหัวค่ำเนาะเมืองันสองขอดแขวงสวรรค์น,นาเขตพี่น้องเ,เ,เอามาอยู่นี่สองมือแหละมืออื่นกระก,กับเนาะเพราะวา่าอันนั้นพี่ต่อเอฟซี ชิเมกานะเพิ่นวัฒน์พัชมาวันที่สิบสามพี่น้องพี่น้องมันก็โดนโพดนะที่แรกเพิ่นวัฒน์พัชมาเมืองอื่นเนาะก็ฟังเบิ่งเพิ่นว่าแจ้งคำตอบอีกที่หนึ่งขันเพิ่นมาเมืองอื่นเท่ากับซีอู่ท่าพิ่นเนาะขันเพิ่นบ่ได้มาเมืองอื่นเท่ากับสิได้กลับเมืองอื่นนะพี่น้องเพราะว่ามันโดนเมาอยู่อะแต่อยากไปเวียก์ทังอื่นแน่เนาะพี่น้องเกรงใจเพิ่นแน่เกรงใจเตี๊ยบมดละเกรงใจเพนเนี่ยมันรบกวนเพิ่นไล่เหมือนนะไม่งั้นคือเสาเสาจังสิมมาปลาเผยหายไหม ไปจะซื้อกล้องเดี๋ยวให้คอยขืนก่อนคอยสกิดเอ็ดหยับพันเออจับแอบอได้เออจับแอลกระไรเออคือเลยคือแบบ่าข้าทางไปํำกันนีดนึเลยีไปท่าน่มมี่อันนี้ได้ต้องจำนิดบอกเออเดวมันจะมีกล่องอยู่ะเห็นไหเอามันเป็นตะกรงนะกองลังหรอเขาต้องปินไปบอบอลมีตะกองลังอันีเอามันคือเห็นคอยใช่อานกองลัง เอาขาอยต้องปินไปทางหนาบอกใช่โอ๊ยสอรี่พี่น้องช้อนไม่ค่อยใส่ก่ออันนี้ชาวบ้านพันอยากไล่ได้หนิช้ออยากได้เดียเาสกสบายอยู่เขาสีรองมันการลบยเวลาเท่ากี่รถมาอ๋อเดี๋วเขาสีรองคอยหยิบไอซุก่ทยเบื้งเนาะไหลนี่แรงตอนนี้ก็ไรน้องไม่แรงแล้ลงไปถ่ายทีส่งนะสองสนามบินไหลจะกถ่ายป้นทางนี้ิปินนะรัเขป้นมาทางเท่าหรอเออนี่เดี๋วก็ยื่นแพทกันเลกปินอันนี้ ไม่ซือเลยเดี๋ยวเอาสิพาเมื่อรอหมู่บ้านเนาะแล้วกับใบเบ่งคันเสียงจ้าไปดินน้ำอันสวัสด์มาแล้วอย่างพอเหรอเฮ้ยสวัสด์อย่างพอนั่นคืออยากพอแล้วมันเทียบสวัสเออกับแบบเราปื้มอยู่เลยเอาทีตอนเขาไปนอนบ้านตอนคันนี้ก็คือปื้มนะพี่น้องเนาะแบบคนดั่งวะจั๊บซะโอ๊ยเราเห็นเบาหน่อยอ่ะพี่น้องถามไปเบิ่งเอามันมันคือดาบมันคือเห็นเขาเลย แบบเพ้นเบาน้อยเราเต้นใช้เลยที่นั่งสอบแบบดีใจคณะปื้มแบบพวคิดมือหนึ่งว่าสี่เดทพอกันเองนะประมาณนี้เราอย่างใช้หูแต่มือว่าน,นี่แต่ว่าเราโรกกาศนะนั่คือบอกวาอะไรเราโรกกาศเออมาแรงส่วนละมาเนะพวกอ่ะเดี๋ยวเดีนี่เจ้าก็ไปส่วนเอาแล้ว,ลวเดี๋ยวเฮาเสาเดี๋ยมันปิดแววๆนี่ของทีเจอมลาลมเมื่อแล้วเคยคิดว่ามันขึ้นขึ้นนีเลยเนาะบอกว่าเอ้าคือบุพอโค้งจั๊กเถื่อบอกว่าที่แต่มาสุดท่านเนาะมาพิดท่า เกิดในชีวิตเลยที่ลรอทุงหน้าเนาะพี่เรอเดี๋ยวอยจำไปกับสิอะไรนะสอยจกันเลยเน่ะสุเดรูิ่าซ่อมไปเธอะมือนึ่งก็ได้ไปนักันเออ้กระชิกันมาางเบือ่นี่มันคืนดีดีอยู่พอามนเป็นทางเที่ยวออกมาน เขาเป็นเป็นภาษนะขอเป็นเวทกรรมจงได๋ป่องว่าใบพีน้อกกินตะโตเด้อเเท้าสีเฮ็ดบุ้ยอี้เขาอยังสีดีคบกับไอ้สุกเนาะเท้าบาบไลไโอ้เฮ็ดบาปไลไลดแล้วเฮ็ดบุญนะ่ไรเมา่อาอ๋อเฮ็ดท่างเฮ็ดบาบทานางด้คู่กันเออขอยแถบสิบ่ต้องเฮ็ดอยังเลยเนรนะแสดงม่เอ คอยบาบนะอดแล้วว่าดิใช่ตรงไปเลยจ้าเลยจ้าท้ายบานเนี่ยเป็นเต้นแน่นิโบเคยตอนเวลามันดับแล้วมันบเห็นอ่ะเขานะไรเ่าก็ต้องแท้จ้าจอแท้แบบขออนุญาตเหนี่แท้แบบไหนเอามันเสยนิดน้อยอืมนี่เอออ๋อโอเคมาเลยอ้รี่จ้าเขาสีร้องใส่กล่องเดชเห็นไปเธอเขาได้สื่อมีเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดจ้ะ คุณพูว่าไคยเมื่อ้านนี่ตองเลี้ยวใส่ตองขึ้นทางเทิงทางนั้นปะแม่เดี๋ยวสิออกไปส่งเด้อเฮ้ยเทาสิไปอำลาพระจากรูณ์นั่ทางเนาะเทาสิบโบไหก็จะโบไหกดากโบไหกดอกเฮ้ยไก่สิบหัวแล้วหมู่บ้านมีประมาณหาสิบหลังคาเนี่ยเป็นบ้านทั้งทางเนาะทำกันก็บ้านเราซุกเนาะบ้านเราซุกแต่หาหาร้านคาเพื่อนต่ว่ามันธที่กันต่ว่านอีก พอดแล้วสบายเราเราไปเร็วไปเมันสีดำเรเห็นวะสบายดีสวัสดีครับแหมมาหอดหลานเจ้งจังเลยไอยส่วนเรามาหาเจเรงเลย S <S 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 ซาแสงเคยกำลังสิบปิ้นหาลเลยๆเนาะนนถ้าบอสุขเนาะเมนูมีเม,ม,มนูแนะนำบ่กาแฟมีอยังไงครับอยากกินกาแฟอะไรกาแฟมีแต่กาแฟกาแฟนมบ่สบายดีเอื้อกาแฟนมก็ไล่อันนี้เป็นเกลือซาวนนะั์เนาะพี่น้องนีนจา้าซื้อแสงจันเด์เนานะแสงจันแสงจันแล้วก็ต่อวันสายพี่น้องก็มาเนายมีสองคนบ่นี่สองคน เอาอยัางนอบันนอ่นีแดงโซดาบมันมีบเอาเออเน้อันนี้ <laughs> เเ,เน,น,นีอยาะบอเคยกินยังก่นดีเดยอเอาตัวนีตัวนีตัวสีวิครีมน้ำนอวิครีมะเีตินอาแบบอาแบบเป็นยังดอกอ้วนคอยกามาคือเก่า ่นอุ๊ยพอดีเป็นตะแพงแตกเอาเอานมสดบ่เอากาแฟนุ่มกระไรเนาะโอูพี่อยู่แบบนี้เอาจ้าซีนอนหลับบ่เอาซาไตวันบ่ซาไข่หมุกนี่ยเอาบ่มีบ่มีเนาะลองบ่เออเอาเอาที่จะแนะน้ำกระไรปะนี่เพราะว่าซ้อนหมักเนาะเฮาก็เลยอยากคนที่ให้คนที่เฮามากนั่นดีอยากให้มักนล้วเฮาเอามาดี๊เลย ยังเกาะซางนมแต่วันเนาะจะว่าแบบโบคอยเบิ่งจ้าคอยกัอิ่มเนาะสิลเลี่ยงง่ายเนาะแบบว่าเอาไปเบิ่งคอยกินเขาก็อิ่มแล้วนะอลีเอือยมือคือมือว่านเขายังบริกนเขาเลยตอนัวเล็กเข้าไปแล้วเขาอิ่มล้วก็ตอนมาวังเพ่เนี่ยโอ้ยแถขคมจิงขยิวเขาเลยแต็มแบบโอเห็นบางซูบริกรเขาก็อิ่มาำลาเลย มันซื่ออยู่ก้มจริงนี่สุดั้วมากอุ้ยกระดีเลยปัามเขาเมื่อไหร่บัวบัวบัวแนวมันกินข้าวสามส้มกับโลูกอุ้ยมันคือเสารเทะเอือแล้วสิเมื่อปลาเขาแล้วเขาเชนอะไรดีเออมืออืมือแล่นกระดิ่งน้ำกันเล้วเอยเขานั่งหลินเขาเก็บเขาเก็บเสื้อผ้าเมื่อนำเราปะเนาะที่พยาบาทต่างๆเจ้าอย่าบอกอีเมลเดินเขาสิเมื่อนำ ไอซูกไอรีไดไอไข่ยักษ์ว่าน้ำจ้าวเป็นตีสื่เป็นไงเชื่อได้แต่เขาความั่นแหละนะตามา <c oughs> เห็นหน้ำเส้นมีมีเลยเนาะอ่อนนั่นดิพี่น้องเลยเอ,อ,อ,อ้าอเอ้าอีเมื่อนี้ตอนนี้เขาจะไปตลาดบมื่อแล้วพี่น้องเจอะมาลาเบาน้อยเนาะสองรอยเบาอ้อยไปตลาดเหลือแต่สวรรค์กับเบาสูกและกัเกเบ,บกเ,าเาบาแบบ,อบอเอาเป่าเลยตรงสื่อได้นี่นะ ้องาคาย่นเนี่ยเ้ยอัดอัดอัดอุ้ยจะว่ามาให้แบบเวลาลูกค้าทังานะไกระเป๋าหรือดนะกาแอย่างนี้ให้ทนลองงะได้ขนนวันนี้อันน้มานมอลิตามอลิตาสาเนาขายขอบบดสุันเนาะ มันรีวิวฮะหานาตี้ถ้าตนาก็่าคิเบือ่อก็แล้วพี่น้องเอ้ยอาหาร่นนึงขายขน,ขนมครบเบิอูดมีหอดคายตะเวนผมว่าตะหอนนะตะวันตะวันที่เป็นขนมบ้านยังก็เริ่มซื้ออีกละน,น,<อ>น้องหน,นหน้าหน้าหัวค่ำ ม่าหน้าหัวคขำเดอ้อพี่น้องเป็นตะลยนะุยหน้าบาทเนี่ย <c oughs> มีหัวคขำหัวท้องเท่น,นี้ใส่ส่วนแรกใส่เป็นเงินบาทเนาะบ้านอ,อ,อยู่ทางนี้แบบเข้าจะแบบไก่กับอำเภอชานุมาตรเลยกับอำเภอเก็บมาลาดเนาะของไทยนะก็เลยแบบว่าใส่เง,งินบาทใส่ทั้งซองทั้งเงินบาทเงินกีบส่วนายเข้าจะก็ใส่แต่เงินบาทก็ดีที่กันเงินกีบทำมันเฟื่องกับบิร์ดเนียลี่ยนแหลกเปลี่ยนเป็นอะไรอาะเสร็จเร้อ แน่นอนแซบหมดเลยอือจะได้ขี้ไม่กินอีกแล้วเนาะกินไม่สื่อใหม่เป็นมาแน่นอนบัวจักตอนไรขายแต่ละมือก็พอแหละคายแล้วเนาะขายดีอยู่สองคลายดีนะมันหอมส่งมาท่านส่งมาท่านส่งความอีกเหตุเพื่อเดียวส่งเองคือส่งเองอีกเอาวัดตอนไปส่งคล้ายเผาหัน ขาเรื่อเทกกะจางคาเจ้างเลยเขาจะบว่างกับปิดประตูตัน้ำว้กับไปโอ้ิกน่อยบ่ามาหลับขนมบ่ะเออจเอ็นเอาเมนละขนมเอาแซสือยังนะเบาชื่อน้ำปั้นชื่อน้ำปั้นบ่ละเบาน้ำปั้นยังล่ะม่เงินเลไอ้ให็อกกแลแมนมแมนลแ ถูกขาอะไรตัวใดลูกเอาตัวใดไปบอกเอื้อกันน้ำปั้นน้ำปั้นท่าแล้วจะสิเอาน้ามีอย่างช็อตเล็กเราเคยเอาตัวนั้นบ่เพื่อนผูพลายสูนี่เพื่อนซาร้อยบ่โอ้ไปเห็นมาถ่ายแล้วนอนนี่บ่อันนี้เป็นเพื่อนซาร้อยเลอร์พี่น้องเป็นลานเจอเมลานี่ตะกี้ตอนข้ามาตอนนั้นมีก็บอกบอโอ้เลย อ้าวคอยลืมเอาเงินมาโอนเอาเลยเ <c oughs> ท่าไหร่ยืมก่อนนะบอสสวัันอ์สาวบัณฑ์จะมีเงินอยู่รยืมก่อนมีอย่คอยรืมเอาเงินมายืมเงินตีขนาดเสื้อรุ่นพอนคาดองโอเคเอาคอยืมเจ้าสินรุ่พอนคา,าดองไหนจังนะเเลอเพิ่ไม่ก็ต้องเพิ่แหละ ชุนรุดนะบอกนี่ลายแล้วนะทุคนเป็นวัดได้หน่อร่อยนี่ขนาดเป็นวัดได้นน่ยังกินจอก่าได้นะสาวจอกสะบอบาท ใครถือจะเอากำไรอีกสัน <laughs> ใครลูกค้าขคยลูกค้าน้องไรใครเอากำไรอืนน่นเดินทางกลับพี่น้องเพราะวะ่ <c oughs> กกนะ็บาสุกี่ยากลับน่ะคือบาสุกต่างใจว่าสิไปนำ้ำตกอันนั้นเนาะน้ำต๊อยังเนาะเขาเอิน น้ำตกแต่ยึกเสือพี่น้องเพราะว่าถ้าเรา,าไปหนาม,มันสิเบิดก่อนเนาะแล้วังดอกไม้มันสิตายสําหรับผู้ใดที่บ่ฮู้ว่าวน้ำตกตะยึกเสื้อเป็นจระเข้ห้องสิขึ้นอยู่นี่ให้เบิ่งเด้อว่ามันงามสำหรนะับเนาะเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิง่งโอ้ยยออ่าเงแบบต้องไปนะมันเป็นน้ำตกออกไม่เนาะที่คนเฮาต้องไปคนปากเซ่นนะเป็ดไก่เรือหายพี่น้องเอ้ยต0กิโล โอ้ส oh! so no. well, wow. oh! ื่อน้ำป gotcha. <vale ั่นมาละบ่าวมะละบาวซื้อยังนะละบาวเลยเลยบอกชื่อให้พันไหมซื้อยังซื้อน้ำปั่นบอกจะซื้อยังจัะถามชื่อนั่นชื่อชาวบ้านในใดอยากให้ไลลูกบอกเลยตอนนี้เขาก็นั่งกินน้ำปั่นเล่นเนาะ จุกห้าจริงๆเมืม่อยืมเงินสวัสดน์นอจ่ายก่อนถื้อเงินวะแต่งใจ,จว่าโอ้กินอันนี้น้ำจ่ายค่าอันนี้น้ำดื้อเรือรวมกันนี่เรามีขนมปังนะคนมากมายเลยขนมปงังกินแบบนี่เันานะคุณของโอ้เราสัรนะหน่ําไมากระหน่ําเมื่อเราเฮ้ยเมื่อคน,ะนวนะุ้นพ่อพ่อกำลังแทกอันนั้นอันนี้นะ ติดนไว้บ่อใจจีจ่ายนี่ราบอบเส้นอยู่บ่ปัดเส้นไห้ไล้ยล้เลยบ่นี่ขอกระชเมือบานอยเส้นเนี่ยขอกระชับเมื่อบานเลยพี่น้องเสร็จแล้วเนไปนำไปนำเอาเงินแบบเข้าไปอยู่เลยบ่ไดบ่ไอ้ขันยังชุกแบบเงาไปเลยขันยังชุกแบบงาของสันเซ้นหรืออีกหรื่บ่พออีกบ่พอ แต่อยู่เทินีนบ้านเงียบๆแต่ไม่ค่อยมีอย่างส่วนร้ายบบค่อยมีคนอยู่เขาอยากไปตัะไอบบ้โบไม่ใคยอยู่กว่า,วาเราไปอยู่น้ำเงี้ยเถิดเราคงเงินเสียชีวิตเราใน่สงครามที่นี่มั้ยแรกเนี่แล้วก,ลก็ส่วนร้ายแบบวัยรุ่นอย่างสรีไปเหตุงานอยู่ไทยจากแม่นเนี่ยแล้วก็สีเด้วยแต่พ่อแม่อยู่ทำงานแต่ว่ามันเป็นยามเกี่ยวเขาเลยเขาจะกออหน้าเนาะเลยะ ปาขานั่งยืนน้ว้หลุดมัสนม่อลายนีเล่ฟักยูสักน่อยอุ้ยนั่นจะเจอของแปกนมากเลยอุ้ยดาเจเราเป็นละละคนไทยเป็นคนไทยปะตึงมากเลยน่นอนตึงแทนสาว ทำไมมันตึงขนาดนี้วัยรุ่นบ้านนี้ใบใบรุ่นบรรดาดูเนี่นเนีมากทางเมื่อเจอเลยน่ากลัวมากเลยนะทุกคนเราเจอของแท้แล้วตรวจตึงบรรดาดูเนาะอยู่ๆก็มาเจอตัวตึงโอ้ยเจอดีเขาเรียกมาสุขเกจเจ้าทิมเจ้าทินโดนเจ้าทินเห็นแล้ว ไปแล้วขีดบอลหรือยังมา้มาครับราบอลนะสาวตึงอะไรเห่ยนิจนิงใช่ค่ะเสิร์ฟกับบอใสอีกแล้วโอตึงมากเลยนะขนานไม่ใช่จักมือยุ่อมาไปหัวคุไอซูกเอาใหม่แล้ปได้มันจะใส่เื้อเอผมเะเน่กือบบอใสแต่ โอ้มเลยเฮ้ยวายหลุ b <lichkeit> b ่คนเนึโ <b> อ <objectives> ้วัยหุ่นนีว่าโหดเป็นไรเนาะบานนี่โหดอมันคือบานนนเนาะบานนั้นเราจะโดโหดบบสอบเลยเนาะโหดแบบโหดแบบเป็นตาดีทูขนจับมัดดีทูเกิตึงเกินกลับเลยเลย่นแรงผลิตเเด้อ คันวางโอเคเดี๋ยวว่าจะไปนั่งแป๊บเดียวก็ไ้คันมาวางเพื่อนอยู่ไกลบ่เพื่อนอยู่ไกลบ่กับโบไกลเนาะต้องไปแล้วอาาสาว้องขาก้องปินให้แบบกล่องั่น่ทานร้างเรแน่นาท่านถแล้วแบบก็บอเยก่อ่อาน้างอย่าา เราแบบเ้าจะบก่ิถได้ได้อยู่ยามานก็จเจ้าบ้ันมันขิดกับบ่หูน้าได้กับประมาณนี้ไปได้ตาเดี๋ยวเขาเสีออกหน้าบ้านเทามันบ่มียังให้เบิ่ลแล้วก็แบบบ่่คยเป็นตลอกเลยเนาะแบบมันหลนน้ำแสงสื่อนาเลยแสงแดดแล้วรุ่นแดดได้เนาะฟังแล้วรุ่นแดดได้เนาะแมทเราสาขาปีสาขาหกอด้ ยังเปิดเก๋ยอยู่แสดงว่าเขายังหน่อยอยู่เขากลายังนลยอร๋อเขาจะมาไปเห็่ยินิคอนอยู่ขอบใ่ว้เดี๋ยวหนิแน่นอนแม่ต่อบัสที่เมื่อคันที่ในต้อึ้นไปนน่ไปปาก็ตึงเสาก็ง่ายไ่าบ่พะจังมันเป็นยัง แต่ว่าบ้านในเนี่ยสิพออยู่เนาะแต่ว่าลงเส้นนี้มันมีแต่แบบคือเส้นนี้ลงไปเงอนไหลหลังอยู่แต่ว่ามีหมอไฟหมอเดียวเขาเอิอหมอแบ่งไลยเนาะแม่แม่หมอแบ่งเพราะเือคนนี้นี่บรรยากาศมากดีชกาาเช้าเนี่ยมากว่าธรรมชาติเอ็มพีขึ้นงามอย่างเพราะว่าที่เป็นท่งทุ่งหน้าแบบกว้งกนะั่วนาดน้ำมันโดนไทยพีงามคนย่นางหน้า เพราะว่าแถวนี้บ่มีไายคลบไส่โดดด้วยมีเลยคบบย่ำหน้าเขาลับหน้าร้ายคนนะครั่ายน้าหลดเลโอ้หถใหญ่ไปได้มาะเขาฉีกฟุตเท่านะค่ะีุเลยนะจโต้่แท้เขาตั้งแต่ข้างเขาบาดจย่างนเนี่ยก็นเนิ่ยเปิ้เบิ้นะคอยแน่คอยแน่นบ้าคอยแน่คอยแน่คอยคอย คอยแนบป้าเบาอะไรเพ่งเล่งเลยเออจะเบาเลยตะลบมันมาทางนี่เนาะมันเลยแบบอันนี้คือน้องคอยแนบสุแมนขี่คอยขี่ซากอะจำเก่าเลื่อทางบาทเขามันปุ่นใช่ไหมแม่แต่รถเท่าขี่คือขอดขปที่รถจักรเนี่ยเขาว่าเขาขจริงอันนี้น้องไครน้องเจ้าว่ะโบ น้องข้าเจ้าในบ้านนี่นะอยากมาลงเอาดอกบัวบ่เอาไปนะแบบี่หมกกวัวหลงออทของ,ของหมากเลยขอมักหมากบัวแถวเขตบ้านเข้าเจ้าบัวคยบัวกินหมากบ่คคอยมีทางง่ายดีว่านลงส้มดิ่อากาศดีครับรถส้มวิวน้องกับเจ้าสองสอง,สองนะ แต่กอนเป็น,หนให้หน้าแถวนี้นะเนาะแต่ว่าเขาบรเห็ดลายปนีนก็เลยเป็นเดินไปเปึนเลยเป็น,นาเดือนะเย <ไป S 2> ่เป็น<า>นัน่มีเ็ดเพาะอยเห็ดไม,ม,มีแต่กะปุกหนัากมีแต่กระลยลายบอระลาเป็น้เ็ดะลายมีเพะบันนั้นแกบมีแต่เพาเกาะเลยแต่คั้นเห็ดป่วงเ้าออกลายอยู่เบิ่งอกอยาละเ แกแล้วนี่มนมนแม่พัดลมอันนี้พาาี่น้องก,กันเบิร์ดบวกแบบเป็นคนฮูจกกักเกอร์สิโตขังบ้านอืมขังบ้านอคในที่สุดก็หอดเฮือนอีกแล้วจะหอดบ้านแล้วบกว่การะบาดมากลแล้วบ้านน้อยนะ่ยเช้าม,มาล่าไปอันนะั้นไปตลาดบางซ่องเนาะกับน้เช้าลอย,ยม่ะสิครับ ไปไปหล่อบานมาพี่น้องเลยไปหล่อหาดลาซาวแซงจันกว่า <c oughs> ติด Double ลาซาวเลยเลยพี่น้องขอบใจเลยถือกล่องให้ไปปิดคลิปหรอกพี่น้องมันแย,ย่อะไรอื่นจังสิเลิน<อ>ทางกรับพี่น้องหน้าจะได้กรับแล้วเพราะว่า,าหน้าจะมาอุทันนแหตุป่านะแม่นะฮะที่เรามาตั้งแต่เมกาเนาะเพราะว่ามือนี้เราไปเมืองโคงมืออื่นหน้าหนาจะมาอุันิเเพราะว่า จากเมืองโค้งมาบักเซ่ก็ลอยกว่ากิโลเนาะลอยกว่าเกือบสองลอยพูดแหละแล้วก็จากบักเซ่มาอันนี้ก็ลอยกว่าอีกเนาะนแล้วก็ทางใหญ่พี่เน,นาจจะง็นได้เลยครับอยู่ลายหย่านเบื่อกันเด้อสาวบ้านสิเบือ่อแล้วคันอยู่ตอนนี้น่ะมีแต่สีหายนำเงิน,งนบ่อีิธีบ่ะจะว่าจะไปดินไซภาษาอยู่จะว่านป่ะเราจะไปแล้วอยู่เในส่วนเศร้าเป็นแฟนแบบ ที่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเอาทางนี้ทางนี้แดงเจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายว่าว่า GoPro Stop Capture มันกัดอยู่ต่อว GoPro Stop Capture GoPro Stop Capture ผมบ o 2อันนี้สูบปกรรมว่าวว่าวอย่าขออีกวัน more GoPro Stop Capture